ไปไป let's go ตายไปสองครับ ตายไปสามครับ โอ้โห โอเคครับ โอเค โอเคครับ ตายไปหนึ่งครับ อ๋อ เกิด อุ๊ย ไปครับ ลุย โอเคครับ จะตาย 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 ยังไงนะครับ ถ้าอยากให้ผมเอาปืนเก่าปืนไหนไปเล่นนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ขอเป็นปืนที่มันยังพอยิงได้ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กังฟูครับ วันนี้เรามาปืน เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ เป็น เอช เค ชมพูนะครับ เอช เค สุดคูลชมพูทั้งปืนนะฮะ จริงๆคลิปนี้เป็นคลิปของ เอ เค นะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ เค มันยิงใครไม่ตายครับ เนี่ย เอ เค ชมพูนะครับ ก็เลยปืนนี้มาเล่นครับ ไปเพื่อนลุย เดี๋ยวเปิดเอง โอเค ตัวฟรี ตัวฟรีคืองานอดิเรกฮะ เอาว่ะ น่าจะอยู่ A ปะ ผู้ที่เหลือเนี่ย โอเคครับ ตายไปหนึ่งครับ ตัวนึงอยู่ไหนวะ อ๋อ เกิด อุ๊ย โอเคครับ มีตัวนึงกล่องสไนใช่ปะ สวยครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ปืนนี้มันยังยิงได้ไง ถ้าเป็น เอ เค ชมพูนี่คือแบบเฟี้ยงทิ้งไปได้เลยครับ <laughs> มันยิงไม่โดนนะ จริงอาจจะเป็นที่ผมด้วยแหละนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะยิงโดนครับ ยาวมีหน้าไม้นะ ใช่วะ ไม่วัดแล้วกันครับ เขาน่าจะสไนเนาะ รู้สึกว่าช้ามาแล้ว เออ สวย สไนเราคอย support อยู่นะ โอ้โห โดนตัวปาด โอ้ สู้ปืนนี้ไม่ได้ครับ ปืนเรามันเบาอะ ค่อยๆเล่นแล้วกัน บูมไม่ได้ก็ดักเอาแล้วกันครับ อุ๊ย ตัวกระเด็นเลย โดนไหนยิงวะ โอเคครับ อุ้ย ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เพื่อนเราเก็บหมดเลยวะ บุกบีดีกว่าตอนเนี้ย ไป let's go อุ้ยระเบิด ครับนะฮะ ถอยก่อน เขาชาร์จมาปะ รอดักครับ รอดัก มาดิเพื่อน ไม่กล้าเหรอ เราจะบุกกันนะ โอเคครับ ตายไปหนึ่งครับ เดินเลยครับ ไปไป let's go ตายไปสองครับ ตายไปสามครับ โอ้โห แบบนะฮะเขาจะกล้าชาร์จมันหรือเปล่าล่ะใจหรือเปล่า เอ่อ เต้นเพิ่มเลยไปก่อนครับรอเพื่อนเขามานะใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเคครับโอเค อู้จังหวะฮีโร่อะ โอ้โห <laughs> นี่ไงพอติดลมยิงได้แล้วมันติดลมไงเนี่ยมาบวกครับลืมหน้าที่ของปืนไปปืนนี้มันยิงบวกไปได้เยอะนะครับต้องค่อยๆเล่นเนาะดักๆเอาอะไรเงี้ย มาใหม่ครับเมื่อกี้เกิดจากการใจร้อนของผมเองนะเออถ้าค่อยๆเล่นก็ชนะไปแล้วครับเมื่อกี้แพ้เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เต้นรอไปก่อนครับรอเขาบุกมาเนาะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบครับ แต่ว่า ก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับระยะประชิดไปปืนนี้ก็ยิงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ผมโดนปืนธรรมดายิงเสียเดียวหายเลยอะก็แต่ก่อนปืนนี้มันดีมากเลยนะฮะเป็นปืนแบบบวก top top ของของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ แต่ว่าสมัยนี้คือปืนมันก็ไปไกลเนาะ มันก็เลยเป็นปืนที่แบบว่าตกอับอะไรวันนี้ อะเฮือแต่ว่าระยะไกลมันก็แอบยิงยากอยู่นิดนึงนะครับมันไม่ใช่ยิงนิ่งนะ โอ้วะน่าจะโดนระเบิดเราไปอยู่นะครับเมื่อกี้ ลดไปห้าสิบเจ็ดนะ อุ้ยเยอะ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 มาก เออมาดิ <laughs> ไปครับลุย
我愿配过错过去。
โอเคครับจะตาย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 ถอยแป๊บนึงนะ เจน ซากนะครับเออตายไปดิ เคลียร์หมดละไม่ได้บัก เอ เอฟ นะครับกระสุนมันก็เลยแบบรีไม่ได้รีให้เนาะ ไปครับเรามาลุยกันต่อในโหมดฝั่งรับครับผม โอเครับนะเราจะไม่บุกนะเออ เดี๋ยวจะเผลอตัวบุกนะครับ ตายครับ บอกแล้วเรื่องลัดอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องเก็บซากเงี้ยผมนี่แบบโนวันเลยนะเออ ตัวเปิดไม่ได้ครับ โกระเบิดมาเปล่าวะหรือยาววะขึ้นไปเล่นบนระเบียงแล้วกันครับมา ยาวมีปะ ปัดปาดสักหน่อยแล้วกันครับ ไม่เห็นนะ โอ๊ย <laughs> ไม่น่าห้าวเลยกู มาครับ ถ้าเราชนะอีกสองวิเราจะสามารถปิดเกมไม่ได้แล้วนะครับ โอเค โอ้ย โอ้โห มันจะยิงเข้าไปเจ็ดสิบหกนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ปืนในแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะ มาครับ มาต่อนะครับ หลังจากตอนที่เราที่เราใจร้อนมากเลยนะ แล้วเราก็แพ้ไปเหมือนเดิมครับ ใจร้อนที่ไรที่แพ้ทุกทีนะครับ สังเกตไหมเพื่อนๆ อุ้ยแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใจร้อนนะ เขาบุกมาเอง แป๊บนะครับ อ่ะใต้ตรงนี้แล้วกันครับ มาแล้ว โอเคครับ ลุยเลยดีครับ รออะไร ซ่าครับ โอ้โห โดนลาดว่ะ
很多很多钱。
โอ้โห จะเอาชีวิตรอดก็ไม่ได้ นิดเดียวเองจะหนี <laughs> โอเคครับ ตอนนี้สกอร์ยังไม่ติดลบนะครับ ถือว่ายังไม่น่าเกลียดนะ ค่อยๆยิงไปครับ เดี๋ยวชาร์จไปเลยดีกว่า เพื่อเราชาร์จแล้วปิดเกมละ เคแคบเขามีนะครับ อุ๊ย โอ้โห ยิงแม่นจังเลย โดนสะบัดยิงเงี้ยนะครับ แค่อีกวินเดียวเท่านั้นครับเพื่อนๆ ตอนนี้ครับผมจะชาร์จเลยไม่สนโลกอะ ไม่ว่าตายช้าหรือตายเร็ว ยังไงต้องปิดเกมไม่ได้ครับวินนี้ ซ่าครับ ตัวสวยเพื่อน อุ้ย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 อย่าบัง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  โดนไปเท่าไหร่วะ อุ้ยมีตัวดักครับ เราไม่เอาเนาะ ตัวดักปืนมันโกงนะ บุกยาวดีกว่าเพื่อน ไป นำ อุ้ย โอ้โห ออกไปจะโดนสไนยิงอีกไหมเนี่ย อุ้ยยังไม่โคตรเสียวเลย โอ้โห สไนแล้วมันแรงจังวะ ยิงเม็ดหนึ่งนี่เข้าแบบ เกือบหมดหลอดครับ เอามือระเบิดเราตายบีนะครับ ยกช่วยบีแป๊บนึง เอาชิบหายแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหกว่าจะยิงโดน <laughs> แบบตัวหลังก็อ้อมมาถึงแล้วก็จะเราจะยิงเขาตาย เออ เรามาจบเกมนี้ดีกว่าทุกคน เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อไหมครับ มาดิ โอ้โห เพื่อนเราบิน โคล่าพาบินนะ แป๊บนะ เออ มาดิครับ เออ ใจถึงมาละ ใจถึงก็มาต่อดิ เฮ้ย เขาแสงมานะครับ ซ่าครับ อุ้ย โอ้โห มันเป็นไหนวะ มันคือปืนอะไรอะครับเพื่อนๆ มันคือลูกซองเหรอ สวยครับ เพื่อนเราเก็บยาวแล้วน่าจะปิดเกมแล้วครับวินนี้ สวย โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมไลค์ แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย